อะไร
อันนี้เรียกอะไรกับข้าวเนี่ยสจอทำเนี่ย ผัดกุ้งเหรอ
นี่เออ
น้ำพริกกุ้งเหรอ กุ้งนี่โลเท่าไหร่จอ
ผมไปซื้อใน อันนี้หมด
ขีดละ25 บาทมั้ง
ขีดละ25 บาท
ขีด25 บาทที่เดียว
250สิ ถ้าขีดละ25 บาทอ่ะ อันนี้อะไรมีใบกระเจี๊ยบเนาะ
ปากกาเจี๊ย
ใบกระเจี๊ยบน้ำพริกเนาะ
น้ำพริก
น้ำพริกแล้วก็ผัดกุ้งเนาะ
โอ้
ใบกระเจี๊ยบนี่ออกเปรี้ยวๆ <laughs> กินกับน้ำพริกนี่อร่อยครับน้ำพริกนี่เนาะ เวลาเราแกงอะไรเนี่ยจะอร่อยดี กับข้าวกะเหรี่ยงนี่จะทำบ่อยๆใส่บ่อยๆเนาะจ๊ะเนาะจะอร่อยเนาะ อันนี้หน้าพ่อครัวนะครับ เชฟซอจอนะครับ
นี่ขายมานะของมาถามพี่ขาย บ้านหนึ่ง ถุงละ30 บาทเนี่ยเดี๋ยวนี้แหละ
กระเจี๊ยบนะ ถุงนี้ไม่เป็นกิโลเหรอถุงธรรมดานี่เหรอ
กุ้งสามตัวเอง
อ๋อกุ้ง3 ตัวทำขายเนาะ
โอ้
20 บาท ไอจอบ้านไอจอมี พี่บอกไอจอสิ โอ้ใหญ่ๆนี่ นะครับเมื่อกี้สจใส่น้ำเข้าไปที่ครกนะครับน้ำล้างครกนี่มันจะอร่อยนะครับ สจชอบกินกุ้งเหรอ ทำไมไม่ไปอยู่ที่อะไรนะสมุทรสาครสมุทรสงครามวะ
ไอ้มหาชัย
มหาชัยใช่ใช่ใช่
มหาชัยนี่เยอะ
ใช่ กินกุ้งกินหมึกเนาะ มหาชัยฝั่งนั้นอยู่ติดกับ ประเทศพม่าเนาะ เราไปมาหาสู่กันง่าย
เนี่ยผมที่สุด ฮะ
โทรศัพท์หอมมากเลย เอานี่ไม่ใส่น้ำเหรอ
เดี๋ยวจะที่หลัง
ไม่ใส่อ๋อ โอเค
มาโอ้เราล่ะ
ใส่บอกหัวหน้าด้วยเนาะ
โอ้ยมาเลย เหี้ยก็
อ้าวเชฟคนแล้วเชฟจะใส่น้ำเหรอครับ อ๋อคนเฉยๆ กุ้งตัวใหญ่ครับน่ากินน่ากินอ๋อ อายมันเนาะ นี่ครับเติมน้ำเข้าไปแล้วครับนี่อุ้ยไหม อุ้ยเนาะ นี่ครับโอ้โหกุ้งตัวใหญ่ครับ เชฟสจครับสจเชฟครับผมนี่เมียไม่มีนะครับเนี่ยสนใจติดต่อได้นะครับแต่เมียไม่มีครับแต่ว่านี่มีพ่อตาครับนี่พ่อตาครับ อ๋อสจบอกว่าเชฟสจว่าหัวหน้าชิมหน่อยสิอร่อยไหมเหรอ อร่อยอยู่แล้วเนี่ยอร่อยอร่อยเนี่ย
ခုနကခေါ်မမလောက်နဲ့နေတရားထဲတော်ပြီးငါ့ကိုတရားတရားလို့
อ๋อ อ๋อ นี่อะไร
มาพ
ငါအတွက်နဲ့ဆန်ထားအော်လို့ တရားလို့
ไหม
ဒီမှာကြားတယ်ပုံစံကောင်း မှဒီမှာ
จอไหม အဲ့တော့ရဖတ်တယ်လည်း
ไม่เอาออกนะฮะ
ခုနက တရား
โอ้ไปเจมาอยู่
แคลเซียมนะครับ
ခုနကတရားကိုနဲ့ချိုက်ပြီးမလား
我这嘛是嘛没到的。
ချိုက် ပြီးလဲလေ။
พี่จอยไม่กินข้าวเหรอ
อุ้ยเก่งกว่านะอยู่เนี่ยไปช้าๆก็ได้
อืม
ปลาไหนมันจะปลาไหนพวกนี้ผมนอนแล้วไปครับ วันนี้ไปหาแค่เช้าเลยอ่ะ
อืม อืม
มีค่าแรงผมไปหาอยู่
เนื้อนะครับ อร่อยอร่อย ไม่อยากกินข้าวอาจารย์แล้ว กินแล้วมันอร่อยอร่อยแล้วกินเยอะๆเลยโอ้โห
เอาผิวก็แล้วก็ผิวแล้วก็กินได้เยอะๆใช่ไหม
อุ้ยแล้วมันอ้วนเนี่ย อ้วนเยอะๆเนี่ย กุ้ง เนื้อ กางเกงไม่มีจะใส่เนี่ยพอดูพอดูเกิน อร่อยอ่ะ สักโบกสองโบกกินข้าวเนี่ยโอ้อร่อยจังเนาะ ใช่ไหมครับ สุดยอด ลูกเนียงดอง ลูกเนียงดอง แกงกุ้งสดจอ แกงเนื้อพี่จอบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อร่อยเกิน ลูกเนียงดอง <coughs> กุ้งเยอะแยะ เนื้อเยอะแยะเลยเนี่ย ลองดูเผินเหมือนข้าวหมกแพะของอิสลามนะครับเนี่ย โอ้แล้วมีน้ำพริกนะอร่อยมากเลยเนี่ยสุดยอดจริง เนี่ย คำแค่นี้เองไม่ต้องคำใหญ่เนี่ย แค่นี้เนี่ยยกขึ้นมา อร่อย แซ่บ